สวัสดีค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของ SV ตัวต่อไปนะคะ ก็คือเมตาไลเซียมค่ะสำหรับเมตาไลเซียมของ SV จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบผงและแบบเชื้อสดค่ะ วิธีการใช้แตกต่างกันยังไงนั้นตามมาดูค่ะสำหรับขั้นตอนการก่อนที่เราจะเตรียมสารชีวภัณฑ์ทุกครั้งนะคะ ขอให้เกษตรกรทุกคนแต่งตัวให้มิดชิดรัดกุมที่สุดค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเกษตรกรเองก็คือ 1 คือต้องสวมถุงมือนะคะ ชุดคลุมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผ้าปิดจมูกค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแต่งกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกสำหรับการผสมชีวภัณฑ์ก็คือ 1 ต้องเติมสารจับใบลงไปทุกครั้งนะคะ ชีวภัณฑ์ของ SV อัตราการใช้จะอยู่ที่ 3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ในถังของเราเป็นถัง 100 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมทั้งหมด 20 ซีซีค่ะ หลังจากที่เทสารจับใบเรียบร้อยแล้วนะคะทำการกวนให้สารจับใบเข้ากับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมผลิตภัณฑ์ของเราก็คือตัวเมตาไลเซียมลงไปค่ะ ใน 1 ซองใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 20 ซองเล็กนะคะ ใน 1 ซองเล็กจะมีขนาด 25 กรัม 1 ซองเล็กเติมน้ำได้ 20 ลิตรค่ะ ถัง 100 ลิตรเราจะเติมทั้งหมด 5 ซองเล็กค่ะ ทำการกวนนะคะให้สารแขวนลอยสปอร์ที่อยู่ในซองเล็กๆของเรากระจายออกมาอยู่ในน้ำค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่เรากวนจนครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปพ่นเพื่อกำจัดแมลงในแปลงต่อไปค่ะสำหรับต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการใช้เมตาไลเซียมชนิดเชื้อสดค่ะ โดยวิธีการเตรียมนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแบ่งน้ำออกมาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมสารจับใบสำหรับชีวภัณฑ์ลงไปค่ะ ในน้ำ100 ลิตรนะคะ เราจะเติมทั้งหมด 20 ซีซีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะกวนให้สารจับใบนะคะ เข้ากับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันค่ะสำหรับเมตาไลเซียมชนิดเชื้อสดของเรานะคะ 1 กิโลเราสามารถผสมน้ำได้ทั้งหมด 200 ลิตรค่ะ วันนี้นะคะ ตัวอย่างของเราเป็นน้ำ100 ลิตร เราจะใช้ทั้งหมด 3 ถุงน้อยค่ะ หลังจากที่เราผสมสารจับใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทเชื้อสดลงในถังเลยค่ะ หลังจากที่เราเทครบ 3 ถุงแล้วนะคะ เราก็จะทำการกวนนะคะ ให้สปอร์ที่ติดอยู่บนเมล็ดข้าวออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากที่เรากวนให้สปอร์หลุดออกมามากที่สุดแล้วนะคะ เราจะทำการกรองกันค่ะ สำหรับขั้นตอนการกรองนะคะ ถ้าหากเมล็ดข้าวที่มีอยู่นะคะ ยังไม่ออกเป็นสีขาว หรือว่ายังมีปริมาณเชื้อที่เยอะมากอยู่ค่ะ เราสามารถนำเมล็ดข้าวที่ได้นะคะ มาล้างน้ำที่ผสมสารจับใบซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ หลังจากที่เราล้างและกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากเราพบว่าข้าวของเรายังมีความเขียวที่มีสปอร์ของเมตาไลเซียมอยู่เราสามารถนำข้าวที่ได้นะคะ ไปล้างซ้ำได้อีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับข้าวนะคะที่เราล้างแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปใส่ตามโคนต้นไม้เพื่อเพิ่มเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้อีกค่ะ หลังจากที่เรากรองเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องทำการ กวนให้สปอร์ที่ตกลงไปในถังนะคะ กระจายตัวอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ หลังจากที่เราทำการกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนำน้ำที่ได้นี้ไปพ่นในแปลงเพื่อกำจัดแมลงได้ต่อไปค่ะ สำหรับวิธีการฉีดพ่นสารชีวพันธุ์สำหรับกำจัดโรคหรือแมลงนะคะ จะมีแตกต่างกันก็คือว่าผลิตภัณฑ์สำหรับกำจัดแมลงนะคะ เราต้องฉีดทั้งบนใบและใต้ใบ แล้วก็บริเวณตามซอกกาบต่างๆของพืชนะคะ เพื่อกำจัดแมลงที่สามารถซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆของพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะและนี่ก็คือวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เมตาเลเซียมของ SV นะคะ หากเกษตรกรท่านใดมีความสงสัย หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางการติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ